สวัสดีค่ะ
สวัสดี
สวัสดีค่ะ พี่ชื่อมดนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พี่ชื่อก๊อฟนะคะ ส
วัสดีครับ ไม่มีเลยเห็นไหม พี่ไม่มีเลย สวัสดีครับ เสียงค่อยจัง สวัสดีครับ จะได้รู้ว่าประสิทธิภาพในวันนี้เท่าไหร่ โอเคไหม พี่ชื่อ ใครรู้ ใครรู้ว่า มีใครกระซิบ พี่ชื่อไก่นะครับ นายรัฐพล แสงสุวรรณ มาจากไหนนะ ใครรู้บ้าง พวกพี่มาจากมหาวิทยาลัยราชภัฎกาฬสินธุ์นะครับ ใครรู้บ้าง ใครรู้บ้าง
ไป
พี่จะเริ่มเข้าสู่เนื้อหาแล้วนะ เดี๋ยวพี่จะถามนะครับ น้องๆคนไหนใช้คอมพิวเตอร์ที่บ้านบ้างครับ ยกมือขึ้น มีไหม รู้สึกว่าจะมีเยอะนะมีคนเดียว น้องๆรู้จักส่วนประกอบของคอมพิวเตอร์ไหม เนี่ย ที่เราใช้กันอยู่ รู้จักไหมครับ อ่านพร้อมกัน ส่วนประกอบ
ส่วนประกอบคอมพิวเตอร์
ก็จะประกอบไปด้วยนะครับ หน่วยรับเข้า หน่วยประมวลผลกลาง แล้วก็หน่วยส่งออก อ่านพร้อมกัน เริ่มตั้งแต่หน่วยรับเข้าแล้วก็เรียงลงมาเรื่อย
หน่วยรับเข้า หน่วยประมวลผลกลาง หน่วยส่งออก หน่วยเก็บข้อมูล หน่วย
หน่วยรับเข้านะครับ สำหรับหน้าที่ก็คือรับข้อมูลจากภายนอกมายังหน่วยความจำเพื่อรอส่งประมวลผลไปยังหน่วยประมวลผลกลางครับ หรือว่า CPU นักเรียนรู้จัก CPU ไหม ไหนชี้ให้พี่ดูหน่อย ทุกคนมีหน้าจอ ตัวนี้นะครับ CPU เพื่อนด้วย อุปกรณ์สำหรับหน่วยรับเข้านะครับ ก็คืออ่านพร้อมกันนะครับ
คีย์บอ
คีย์บอร์ด
ร์ดเมาส์ไมโครโฟนเครื่องแสดง
เมาส์ แกน เราดูหน้าตามันครับจะเป็นยังไง บางคนอาจจะไม่รู้นอนหลับ อันนี้คีย์บอร์ด
Yes.
สวยไหมคีย์บอร์ด ที่บ้านที่ไม่มีปัญญาซื้อ นี้เป็น เมาส์ในปัจจุบัน เขาใช้แบบยังไงครับ เราลองดู แบบใช้เลื่อน แต่น้องรู้ไหมว่าสมัยก่อนมันจะมีรูปกลิ้งใช่ไหม น้องลองหงายมาดู เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วเดี๋ยวนี้เป็นแบบเขาเรียกว่าเลเซอร์ มันจะมีไฟใช่ไหมครับตามน้องเนี่ย ครับ ต่อไปเราดู หน่วยรับเข้า อันนี้เขาเรียกว่าอะไรครับในรูป เห็นว่า อันนี้เขาเรียกว่า เวลาเราไปขึ้น รถไฟฟ้าเคยรู้จักไหมแต่ว่าเรามีไหม มีแต่ในกรุงเทพพี่ก็ไม่เคยขึ้นนะแต่รูปนี่จะเป็นบัตร ใช้รูปพื้น รูปเราจะมีเงินในนี้ พอเรารูดไปมันก็จะมี ประตูนะครับกั้นไว้มีประตูกั้นไว้ถ้าเรามีตังค์งาน มันก็จะเปิดออก แต่ถ้าตังค์ไม่มีมันก็จะ เตือน แล้วตำรวจก็ จะมาไล่ ตัวนี้จะเป็นตัว สแกนนิ้วมือ เอาไปเห็นไหม ใครถ่ายบัตรประจำตัวประชาชนแล้วบ้าง เคยเอาไปนิ้วไปปั๊มไหม ที่อำเภอนี่เป็นตัวนี้ตัวเดียวกัน ก็คือใช้หน่วยรับเข้าเหมือนกันเหมือนกับเมาส์เหมือนกับคีย์บอร์ดนะครับ หน่วยรับเข้าทำหน้าที่อะไรรับข้อมูลจากภายนอกมายังหน่วยความจำเพื่อตัวส่งไปยังหน่วยประมวลผล ก็คือรับข้อมูลจากเมาส์หรือว่าคีย์บอร์ดเพื่อส่งไปยังตัว CPU ทีนี้พูดว่า CPU เรารู้จักว่า CPU เนี่ยย่อมาจากอะไรครับมีใครอ่านเป็นบ้างม.6 อัจฉริยะมาก เขาเรียกว่า Central Processing Unit หรือว่า CPU นี่ก็คือตัวย่อน้องๆด้วยไป เรียนในระดับที่สูงขึ้นนะครับ ทีนี้เรามาดูหน่วยความจำกัน คอมพิวเตอร์เนี่ยเหมือนกับสมองน้องๆมันจะมีอะไรครับ มีหน่วยความจำก็เหมือนกันกับสมอง มีรอยหยัก ถ้าใครมีรอยหยักเยอะก็ เป็นไงครับเก่ง ไม่ใช่ผมหยิกนะครับมีรอยหยักเยอะผมไม่ใช่ ให้เรียนอ่านก่อนอ่านพร้อมกันครับ
ที่ส่งข้อมูลหรือผลลัพธ์ที่ได้จากการประมวลผลไปแสดงผ่านอุปกรณ์ต่างๆอุปกรณ์ของหน่วยส่งออกเช่นจอภาพเครื่องพิมพ์ลำโพง
นี้ จอภาพเนาะในห้องเราก็เต็มไปหมดเลย จอภาพเดียวกันนะครับ ตัวนี้จะเป็น เครื่องพิมพ์ดี เครื่องพิมพ์นะครับเครื่องพิมพ์หรือว่าปรินเตอร์เลย มีหลายแบบนะครับ นี่
ลำโพง
นี่เป็นคอมพิวเตอร์ไหมครับโทรศัพท์ บางคนคิดว่าโทรศัพท์ไม่ใช่คอมพิวเตอร์ แต่โทรศัพท์คือคอมพิวเตอร์ชนิดหนึ่ง ซึ่งมีหน่วยรับเข้าหน่วยประมวลผลกลางแล้วก็หน่วยส่งออกรับเข้าก็คือทุกคนทำอะไรครับเวลาโทรศัพท์เราต้องกด เบอร์โทรศัพท์ใช่ไหมครับ นั่นก็คือรับเข้าข้อมูลครับแล้วมันก็ไปประมวลผลกัน ส่งออกมาเวลาเราโทรไปเราก็จะได้ยิน เสียงใช่ไหมไหนใครไม่เคยโทรศัพท์บ้าง ไม่เคยหรอ น่าจะเคยทุกคน มี อะไรกินด้วยเนาะ ใครหิวแล้วพี่ก็หิวเหมือนกัน เดี๋ยวเราจะมีของมาแจกด้วย ทุกคนชอบของฟรีไหม ชอบกินขนมเปล่า นี่อะไรแบงค์ ที่ยังไม่รู้จักเลยที่ใช้แต่อากงอาม่ารู้จักไหม ที่ มีอะไรเขาไป ซัดใส่ หัวหมาแต่ ที่ใช้เชือกแบบนั้นเลย นี่ โทรศัพท์ก็มี เอาไว้ใส่เพลงใส่วิดีโอคลิปข้อมูล ทีนี้ลูกพี่นะครับ เริ่มตกใจ ใครรู้ว่าคนในบ้านชื่ออะไร ยกมือครับใครจะตอบ ลุกขึ้นครับ
เป็นยอยค่ะ
ถูกไหมครับ ได้ ไม่รู้อ่ะพี่ก็ไม่รู้อ่ะใช่หรอเราเข้าสู่เนื้อหากัน เรื่องอะไรครับ อินเทอร์ ที่เราใช้กันทุกวัน เรามาดูว่าอินเทอร์เน็ตคืออะไร อ่านพร้อมกันครับ อินเทอร์เน็ตคือ
กลุ่มเครือข่าย ของ การสื่อสาร
เยี่ยมครับปรบมือ อ่านดีมาก อินเทอร์เน็ตก็จะเป็นการเชื่อมต่อกัน ในหน่วยย่อยๆนะครับ แบบมากมายเลยเชื่อมต่อกันภายในโลกของเรา ไม่ใช่แต่เรานะครับ ที่จะใช้อินเทอร์เน็ต คนต่างประเทศคนทั่วโลกก็ใช้กันนี่ก็เป็นการเชื่อมต่อโลกอยู่ตรงกลาง เราก็อยู่ข้างนอกโลก เราดูโปรแกรมค้นหา ใครใช้โปรแกรมค้นหาในอินเทอร์เน็ตบ้างใครรู้จัก นี่ก็จะเป็น Internet Explorer นะครับที่ใช้ search หาข้อมูลนี่จะเป็น ใครเคยเห็นบ้าง เคยเห็นเนาะ นี่จะเป็นโปรแกรม ใช้ค้นหาเหมือนกัน นี่จะเป็น Google Chrome มีน้องๆบอกว่าเร็วที่สุด แล้วก็ขึ้นอยู่กับ การเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตที่มีความเร็วที่สูงหรือว่า มีความเร็วที่ต่ำครับ นี่จะเป็น Opera หรือว่าในโทรศัพท์ก็ใช้กันส่วนมาก Opera นี้ เรามาดูประวัติและความเป็นมาของอินเทอร์เน็ต ในยุคอะไรครับประวัติความเป็นมา จะเกิดในยุคสงครามเย็นระหว่าง นี่ สงครามเย็นระหว่างอะไรครับ นี่เก่งมากเลย พี่ป้ายครับให้รางวัลให้รางวัลเลย
มายกมือตอบ
ครับ
กันยา
คุณกัญญาชื่ออะไรนะครับ
กันยา
กัญญารัตน์ ลุกขึ้นครับพี่ป้ายจะ มอบรางวัล มาข้างหน้ามาข้างหน้า ข้างหน้า ทุกคนสวยของเรานะครับ ให้รางวัล ปรบมือ เรื่องด้วย นี่สหรัฐกับ รัสเซีย นะครับ อะไรฮะ เห็นตบมือให้น้องคนนี้ เรามาดูแนวคิดของสหรัฐนะครับ ที่เริ่มคิดค้นอินเทอร์เน็ตกันตั้งแต่สมัย ดึกดำบรรพ์โบราณยุคสงครามเย็นนะครับ นี่ จะมีอะไรครับ จรวดหรือว่าเครื่องบิน ปล่อย อะไรครับปรมาณู วิถี missile ลงไปใน ของกองทัพรัสเซีย หรือว่ารัสเซียมาปล่อยใส่ สหรัฐอเมริกา เป็น นี้ ระเบิดเลย เต็มเลยตายไหม ตายนะที่เหลือพี่ว่าขนาดนี้ แต่พี่ไม่ตายเพราะพี่ยังไม่เกิด นะ นี่ ก็คือการเชื่อมต่อนะ ในสงครามโลกเนี่ย มันจะมีวิธีการคิดหรือว่าแนวคิดเพื่อให้ชนะ ศัตรูเนาะ เราก็ มีการคิดค้น โดยสหรัฐอเมริกาเนี่ย ให้ ทุนจากมหาวิทยาลัยต่างๆไปคิดค้นแนวคิด ซึ่งเรียกว่า อาร์ปาเน็ต เป็นเครือข่ายในชีตน้องๆก็มีนะครับเรียกว่าอาร์ปาเน็ต ซึ่งไม่ใช่อาร์ปาเน็ตเนาะ อาร์ปาเน็ต ซึ่งอาร์ปาเน็ตเนี่ยคิดขึ้นมาทำไม คิดขึ้นมาเพื่อเวลาเขาโยนระเบิด ตู้มลงมามันจะมีเมืองเยอะไหมในเมือง ในประเทศมันมีเมืองเยอะไหม ถ้าสมมติเรายกตัวอย่างในประเทศไทยตอนนี้เราจังหวัดอะไรครับ กาฬสินธุ์ สหรัฐมาแล้วทิ้งระเบิดลง ตู้ม ตาย ระบบอินเทอร์เน็ตเป็นไง ใช้ได้ไหม ใช้ไม่ได้ พอทีนี้ที่อยู่นครพนมกับที่ยก ที่อยู่นครพนม ระบบเครือข่ายเนี่ยจะเชื่อม ระหว่างจังหวัดจังหวัดจังหวัด ใช่ไหม ที่อยู่นครพนมก็ไม่เป็นอะไร ที่ก็ให้อินเทอร์เน็ตเนี่ย ย้ายไปใช้อยู่ที่ นครพนมก็ใช้ได้ต่อ ก็ส่งข้อมูลต่อแต่กาฬสินธุ์ตายแล้วเนาะที่ก็ยังรอดอยู่ เราไปดูกัน จนสมัยปัจจุบัน พัฒนามาเป็น อินเทอร์เน็ตแต่ก่อนเขาเรียกว่า อินทราเน็ตไม่ใช่อินเทอร์เน็ต อินทราเน็ต ทำไมถึงเรียกอินทราเน็ตนะครับก็เพราะว่าภาษาละตินเขาเรียกว่าอินทราเน็ต ลองพูดพร้อมกันครับ ดังๆ ปัจจุบันเรียกว่า
อินเทอร์เน็ต
เดี๋ยวพี่จะสรุป อินเทอร์เน็ตเกิดมาจาก ประเทศอะไรกับประเทศอะไรครับ
รัสเซีย
สามสี่พร้อมกัน รัสเซีย กลุ่มแรกที่ทำการวิจัยเนี่ยเราเรียกว่ากลุ่มอา เซียนด้วย อาเซียน พูดคำว่าอาเซียนขึ้นมา ภาษาลาว อาเซียนสวัสดีเนี่ยอะไร
สบายดี
สบายดีเนาะเดี๋ยวพี่ จะให้พี่เขาแจก แบบฝึกหัด เดี๋ยวท้ายชั่วโมงพี่จะมอบรางวัลคนที่สนใจที่สุดในการเรียน ใครเสร็จก่อนพี่ก็จะมีรางวัลให้ เยอะแยะเลย ได้แล้วก็วางไว้ก่อนเนาะ พี่ทำพี่จะเปิด เรายังไม่เสร็จ พี่แจกไว้เอาไว้ให้ดูก่อน พี่จะให้เวลาในการทำเนาะ